รถใหม่ขนาดเนี้ยป้ายแดงหรือเปล่าคะเนี่ย
¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking can king can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa, pa' hacerle ranking can king can.
Mambo.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๊อปครับ Iconic Premium Used Car ครับ
วันนี้พบกันอีกแล้ว ใช่ครับ วันนี้ Iconic เรามีอะไรมาเสนอคุณลูกค้าแบบสุดเซอร์ไพรส์คุณต๊อกวันนี้
อ๋อเมื่อกี้เห็นมีใครมาร้องอ้ายอะไรหายไปไหนละ
ไม่รู้เหมือนกันครับจะเป็นเห็นราคาเห็นรถมั้งครับว่าที่ว้าวเนี่ย
อ่ะ
วันนี้คุณต๊อกเราเสนอดีครับวันนี้มีคันเดียวเลยสวย
ครับ Mazda 2 SP ครับ
ๆครับผม
ปี 2020
20
ใช่ครับ สีแดงแบบนี้
ใช่ไหมคุณต๊อกครับผมถามนิดนึงคันนี้แววมาว่าตอนที่เปิดตัวมือหนึ่งเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
นะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทครับผม
โอ้โหแล้ววันนี้เรามาจัดโปรแบบเด็ดๆเลยคันเดียวสุดท้ายนี่ไม่ที่มีอยู่
ใช่ครับ คันเดียวในสต็อกที่มีอยู่เป็นรถใหม่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ
ครับผมคันนี้คือเป็นรถที่ค้างสต็อกของ
ป้ายแดง
Mazda อยู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเอามาขาย
ใช่ครับ
ทะเบียนไม่จดป้ายไม่มีถูกไหมครับ
ยังไม่มีครับ ยังไม่จดทะเบียน ยังไม่มีผู้ครอบครองอะไรทั้งสิ้น
คุณลูกค้าครับ ใครดูไลฟ์นี้อยู่นะครับฟังดีนะครับฟังผมนะวันนี้เจ้า Mazda 2นะครับปี 2020 นะครับเป็นตัว
ใช่ครับ
hatchback 5 ประตูสีแดงครับ Soul Red Crystal นะครับตัวนี้
ครับ
สีพิเศษนะครับพ่น3ชั้นตัวนี้จากแคมเปญครับสุดพิเศษคุณลูกค้าที่มีครับเงินเดือน 10,000 หรือ 15,000 บาท
ใช่ครับ
เข้ามาเลยครับฟรีดาวย้ำนะครับฟรีดาวไม่ต้องออกค่าจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับพวกผมทุกอย่างซักให้หมดนะครับเป็นแคมเปญของวันนี้จริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฟรีหมดทุกอย่างครับผม เป็นรถ มือหนึ่งป้ายแดง
ใช่ไหมครับ
นะครับ แต่ว่าเป็นปี 2020 รถยังไม่มีการนำออกไปใช้บนท้องถนนนะครับ ทะเบียนยังไม่ได้จดชื่อผู้ครอบครองลำดับที่หนึ่งยังไม่มี
คุณลูกค้า ใครที่ยังไม่มั่นใจรถไฟฟ้า
ครับ
ว่าไม่เสถียรอยากหารถที่แบบ segment ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้เป็น
ใช่ครับ
B segment เนาะ
ใช่
แล้วก็ความประหยัดตัวนี้ผมค่อนข้างอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่ครับ
ตัวนี้รองรับน้ำมัน 20 ซอ 95
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับตัวนี้คุณลูกค้านะครับสนใจนะครับค่างวดเนี่ยประมาณ 7,000 ต้นๆ
ใช่ประมาณ 7,000ต้นๆราคาเท่าไหร่พี่
ประมาณการ รถคันนี้ ตัวนี้อยู่ที่ 399,000 บาทย้ำนะครับ 399,000 บาทผมว่าราคานี้ว้าวมาก
ครับ
รถคันนี้เลขไมล์ไม่เกิน 50 กิโลโอ้โห
50 กิโล อันนี้ไมค์มาจากทาง
คุณลูกค้า คันนี้ใหม่มาก
run-in หรือ run-in ของทางเจ้าหน้าที่ test drive ในของโชว์รูมมาด้า
อ๋อใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆคุณลูกค้ามาดูว่าคันนี้ที่ผมว่ามันใหม่จริงเนี่ยเลขไมล์ประมาณเนี้ยเดี๋ยวนะคุณต๊อปลองสตาร์ทให้ดูครับว่าเป็นยังไงผมขอเป็นผู้นั่งนะข้างหลัง
ใช่ครับ ครับผม
นะครับ ต๊อปลองสตาร์ทเลยผมอยากเห็นมั้งครับว่าคันนี้มันจะเลขไมล์เท่าไหร่ นะครับ นี่เลยนะครับ คุณลูกค้าเลขไมล์ที่เห็นเนี่ยเป็นเลขไมล์จริง ๆ นะครับ คุณลูกค้าสามารถเอาเลขรถถังนะครับ ไปเช็คได้เลย
43 กิโลครับ
นี่เลยครับตัวนี้จอ Active Driving Display นะครับโชว์ความเร็วยังมีให้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ปุ่ม Commander นะครับ มีให้อยู่ทุกอย่างควบคุมนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้
ครับ
โอ้โห หน้าจอ MZD Connect วันนี้ โอ้โห มีให้นะครับ โอ้โห ทุกอย่างเลย คุณต๊อบเสริมให้หน่อยปุ่มตรงพวงมาลัย
พวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของด้านขวานะครับ
multifunction
ก็จะเป็น multifunction นะครับ
ครับผม
มีระบบ Cruise Control อยู่ทางด้านขวานะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นระบบสั่งงานจอ MID ด้านหน้านะครับ
Paddle Shift มีไหมครับ คุ้นๆอยู่
จะมี paddle shift นะครับ บวกลบอยู่ที่พวงมาลัยนะครับขวา
มีมาด้วย ใช่ไหมครับ
ซ้ายขวานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นระบบออโต้นะครับ
ตัวนี้
ที่ปัดน้ำฝนออโต้
ออโต้นะครับคุณลูกค้า
ใช่ครับ
ย้ำนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้เป็นรถที่ค้างสต็อกของ Mazda Go นะฮะ
ครับ
คุณลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ทดลองขับได้ในบริเวณนี้ของเรามีให้ลองขับอยู่นะครับมาดูได้ว่ารถคันนี้สมขนาดไหนที่ว่าราคามันถูกจริงๆ
ใช่ ครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ราคาของวันนี้อยู่ที่ 399,000 นะครับ Mazda 3 EP
2
Mazda 2 1.3 EP นะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 นะครับ ปี 2020
คุณต๊อปพูดผิดแล้วผมมีเสริมเดี๋ยวเสร็จคลิปนี้คลิปหน้าผมจะมาไลฟ์ตัวมาด้า3ที่เป็นตัวท็อปสุด
ผมเห็นสีแดงเหมือนกันติดมันมี Mazda 3 อีกคันห่นึ่ง
ใช ครับ ตัวนั้นสวยมากเป็นตัว 5 ประตูเป็นตัว SP นะครับ เป็นตัว B20
ครับ
สีแดงโซลิคริสตัลนะครับ วันนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับรถของเรามีเพียงคันเดียวนะครับคันนี้มาด้า2นะครับ
ครับ
เป็นตัวท็อปสุดของ 1.3 นะครับเบนซิน อัตราสิ้นเปลืองย้ำนะครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
กิโลเมตร ครับผม
คุณลูกค้ายังไม่มั่นใจไฟฟ้า ผมเชื่อว่าคันนี้นะครับเจ้าของสองเนี่ยพาคุณลูกค้าไปที่เลย
ครับ
อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงคุณต๊อปผมใช้อยู่ตัวดีเซล
ครับ
ผมวิ่งไปบ้านแฟนชุมพรนะ ผมเติมมัน700ผมเหลือ
เหลือตัวนี้เหลือ
เหลือเลย
ครับ แล้วก็นะครับ ในส่วนของลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ สามารถทักในส่วนของตัวเพจ Iconic Premium Used Car นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ แอดมินนะครับ คอยดูแลลูกค้าหลังบ้านนะครับ คอยตอบแชทนะครับ ลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลตรงไหนนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามทางหลังบ้านของ Iconic Premium Used Car ได้เลยครับ
ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้หน่อยนะครับเผื่อคุณลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับลองให้เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึง
ครับ
จะได้รู้ว่ารถใหม่จริงนะครับด้านหลังนิดนึงครับเพิ่มนิดนึงครับ อันนี้นะครับเป็นพวกชุดปากฉุกเฉินนะครับ ตัวลากจูงเห็นไหมครับ ทุกอย่างคือใหม่หมดเลยใหม่เอี่ยมจริงนะครับพวกนี้ใหม่จริงๆนะครับ คุณต๊อบครับอยากให้ลูกค้ามั่นใจเนี่ยผมให้คุณลูกค้าดูด้านหน้านิดนึงได้ปะห้องเครื่องนิดนึงได้ปะนิดนึงเดี๋ยวก่อนจะจบไลฟ์กันเรานะครับ
ได้ห้องเครื่องเนาะ
เดี๋ยวจบไลฟ์นี้ไลฟ์หน้าครับ ผมจะไลฟ์ตัวมาด้า3นะครับเป็นตัว SP นะครับ 2020 นะครับ 5 ประตูเหมือนกันนะครับ คิดถึงรถมือสองคุณภาพดีนะครับ คิดถึงเรา Iconic Premium Used Car นะครับ รามอินทรากม.7 โอ้โห อันนี้ห้องเครื่องเอาแบบสดๆนะครับ ไม่ได้ล้างนะ ไม่ได้ล้างเลยนะครับ ทุกอย่างคุณลูกค้าน็อตเดิมนะครับ จุด mark เดิมทั้งหมดนะครับ คุณลูกค้าดูได้นะครับ เครื่องเดิมๆผมจับไม่ร้อนนะ นี่ครับน้ำติดกระจกนะครับพวกนี้ทุกอย่าง
เหมือนรถออกจากโชว์รูม
โอ้คุณก๊อฟถ้าผมมีเงินนะผมก็อยากซื้อให้แฟนเลย จริงๆมันสวยมากครับสีนี้เบาะทุกอย่างใหม่กิ๊กคุณลูกค้านะครับ สวยมากคันนี้ คุณก๊อฟเรามาย้ำแคมเปญอีกทีดีกว่านะครับว่าเจ้ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ปีเท่าไหร่นะครับแล้วค่างวดเท่าไหร่ให้ลูกค้าดูอีกทีนึงเพื่อคร่าวๆนะครับเป็นการประกอบการตัดสินใจ
นะครับก็ขออนุญาตทวนอีกทีนะครับ
ครับผม
สำหรับรถ Mazda 2 SP นะครับปี
ครับ
2020 นะครับ
ครับผม
เครื่องยนต์เบนซินนะครับราคาอยู่ที่ 399,000 นะครับ
ครับผม
หรือเลือกผ่อนอยู่ที่ 7,000 นิดๆนะครับ
คิดถึงเรานะครับรถมือสองคุณภาพดีนะครับ Iconic Premium Used Car ครับรามอินทรากม.7 คุณต๊อบผมขอพิกัดอีกทีนะที่มาของเราเนี่ยพิกัดมายังไง
ครับก็จะมี การเดินทางนะครับก็จะมีรถไฟฟ้านะครับ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นในส่วนของรถเมล์นะครับหรือว่าจะนั่งแท็กซี่มาก็ได้อยู่ที่รามอินทรากม.7 ครับ
ครับผมถ้าเรามาเนี่ยคุณลูกค้าเห็นคาร์ล็อกด้านหน้าใช่ไหมเข้าเลยครับช่อง3ไม่ใช่ช่อง 3มาถึงทีวีนะช่อง3ทางเข้านะครับคุณลูกค้ามาเลยนะครับของเรามีทั้งรถใหม่แล้วก็รถเป็น
ได้ครับ ใช่
premium used car
ได้
เข้ามาเจอกันได้นะครับที่ Iconic Premium Used Car
ครับ
วันนี้ผมกับคุณต๊อบก็ขอ
ลาเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ